ร้านขายฟักทองนะคะ แบบว่าที่เมืองไทยไม่มีอะค่ะ ร้านขายฟักทองแบบว่า เอ่อ เขียนราคาไว้ อย่างเช่นลูกนี้ข้างหน้าเนี่ยค่ะ ข้างหน้าคุณพ่อเนี่ยค่ะ ลูกละสามยูโรห้าสิบ เขาก็จะมีพันบอก แล้วก็เนี่ยมีขนาดตรงนี้ อีกหลายขนาด แล้วก็ให้เราไปหยอดเหรียญตรงนู้น ร้านนี้นะคะ เขาบอกว่ามีกล้องด้วย ไม่รู้กล้องอยู่ไหน แบบว่าใครขโมยนี่คือมีกล้องนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เสียดายปีที่แล้วตอนไอ้ปีก่อนนู้นที่คุณแม่กับน้องสาวมาจะมีลูกใหญ่กว่านี้ อันนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ สวยดีแปลกดีก็เลยอยากให้เอ่อคนทางเมืองไทยเห็น
ตอนนี้พูดว่าเกาะเรา
เออ จับมือมา พันเล็กๆเขามีฟักทองหลายแบบ หลายพันเนี่ย เออ เหมือนเหมือนไอ้นั่นน่ะ เหมือนไอ้อะไร ไอ้
เป็ดเป็ดเทศ
เออ
อยู่อันนี้
ไอ้บ้านเราน้ำเต้าน่ะ น้ำเต้าอ่ะ อันนี้ลูกละหนึ่งยูโรห้าสิบ เนี่ยหลายแบบ อันนี้ลูกละเจ็ดสิบเซน เออ ลูกเล็ก อืม
เหมือนรถปิ้งจะเลยที่
อืม เวียดงวน
บอกเงิน
เวียจะมีลูกใหญ่ๆเลยอ่ะ ลูกใหญ่มาก